นี่คือช่อสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะน้องชา
นั่นไม่ติดไม่ใช่แล้วข้างนอก
อ๋อหมายถึงติดชื่ออย่างเดียวติดโบ
สองสามอัน
ทำงานให้ไวทำงานให้ไวอย่าพูดมากอย่าพูดมากนี่คือมือฝีมือนะคะเสียบไก่สเต็กกันสองคน สวัสดีค่ะวันนี้อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหนาวนิดนึงนะคะเพชรก็มาป่าเช่นเคยค่ะยังทำงานทุกวันค่ะทำงานทุกวันบรรยากาศป่านะคะดอกไม้เพิ่งออกค่ะ นี่คือดอกไม้วีสไวที่เขาเรียกนะคะ แพ้นะคะเนี่ยอาการแพ้ก็จะคัดจมูกปากก็จะดำส่วนตัวนี้ก็เป็นแบบบลูเบอรี่ค่ะนี่คือบลูเบอรี่ บลูเบอรี่เพิ่งออกมาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็จะออกดอก ตามด้วย ผลค่ะ เพชรก็พาเด็กๆมาหาค่ะมาหาอะไรรู้ไหมมาหาพวกแมลงนะคะก็ขุดกิ่งไม้ที่มันอยู่ในดินอย่างนี้แล้วไม้ที่ผุค่ะเราก็ขุดไปค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ แยกค่ะเป็นอายุ3ขวบ4ขวบ5ขวบกันไปค่ะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็อยู่ในห้องอื่นด้วยบรรยากาศก็แดดมั่งนิดหน่อยสว่างแต่คิดว่าน่าจะเป็นฝนเราก็เลยใส่เสื้อกันฝนมาค่ะ อากาศหนาวนี่คือต้นแอปเปิลนะคะเดี๋ยวก็จะออกดอกแล้วค่ะ แอปเปิลจะออกดอกช้านะคะ เขาจะออกผลิใบก่อนเสร็จแล้วก็ ออกดอกนี่เป็นแอปเปิลที่เพชรขึ้น ไปถ่ายรูปโอ้โห เลิกงานเรียบร้อยค่ะ เพชรก็จะขับรถ BM คู่ชีพนะคะกลับบ้าน ก่อนแวะกลับบ้าน เราก็จะไปที่ไหนรู้ไหมคะ ไปยิมก่อนค่ะหลังจากที่ห่างหายยิมมานานนะคะ ถึงเวลาที่ ต้องกลับสู่ชีวิตเดิมแล้วค่ะ ไปยิม เสร็จก็จะไป ร่วมช่วยกันทำกับข้าวค่ะ ทำกับข้าวให้กับ งานคุณลุงนะคะแฟนป่ายอดนั่นเอง พรุ่งนี้เพชรไม่ได้มาทำงาน เพชรต้องหยุดช่วยงานค่ะ ไปค่ะไปยิมกันยิมยิมยิม ออกจากยิมเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาหา อยู่ซาวน่านานไปหน่อยค่ะครึ่งชั่วโมง ออกกำลังกาย1 ชั่วโมง ซาวน่าครึ่งชั่วโมงเราก็จะหาอะไรดี ที่ล็อก จักรยานค่ะ ตัวนี้ดีไหม ราคาเท่าไหร่ดูให้ดี เอาตัวนี้ดีกว่า ใช้เป็นรหัส เพราะว่าของตัวเองนี่โดน ลูกชายขโมยไปแล้ว เพชรก็จะดูจักรยานที่ลดราคานะคะ จักรยานไฟฟ้า มีอยู่30,000กว่า ไม่มีปัญญาซื้อค่ะ ดูจักรยานต่างๆนะคะ ที่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตมันไม่ใช่ มันคือสีนี้สวยมาก มันคือ ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นของผู้ชายนะเนี่ย ตัวนี้เห็นไหมคะ ไฟฟ้าเหมือนกัน ตัวนี้ เป็นผู้ชายหรือไม่ก็เป็นผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกัน ราคาเท่าไหร่ไม่บอกได้ นี่เพชรอยากได้ตัวนี้ ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย นี่ไม่ได้ 45 ของเพชรต้องอยู่ที่ 16 นะคะ 16 กว่า นี่ของผู้ชาย ไซส์ M ดูราคาไม่ได้ ราคา 25,000 อ๋อ 25,000 จักรยานไฟฟ้า 25,000 โคน คูณเข้าไปค่ะ 3.8 ช่วงนี้ 3.8 ต่อปี นี่ก็เป็นร้านอุปกรณ์ขายเครื่องกีฬา ก็มีจักรยานสกีเขาก็โละหมดแล้ว สรุปแล้วเพชรก็ซื้อสกีลดราคาไม่ได้ค่ะช่วงนี้ ยังใช้ตะกีตัวเก่าไปก่อน รองเท้า อุ้ยตัวนี้500นี่ ดูกางเกง เพชรอยากได้กางเกงที่ใส่ไปทำงานค่ะ ตัวนี้กางเกงอยู่ที่เท่าไหร่ 500 โคน นี่ลดราคานะคะ 500 โคน ใส่ไปปั่นจักรยาน ไม่ เราจะไม่ซื้อ เราจะหาราคาถูกๆกว่านี้
พรุ่งนี้ผ่านเออร์แกนไหมพรุ่งนี้
อุ้ยน่าสวยอ่ะ กินอะไรคะ
กี่โมง
นี่คือป่นนะคะ
โอเค ประมาณ 11 โมงผ่านไหม
ช่างทำดอก
เพราะผมต้องใส่สูทไงให้ผมน้องใส่สูทนั่งแทน
คุณเอกไอชื่อยังก่อนลืมแล้ว
ไอ้บ้า
ไม่ได้เจอโดนนะ
เชฟ
ไอเขาเรียกอะไรนะ เชฟกระทะทอดนะคะเชฟกระทะทอด
เชฟกระทะทะลุ
เมื่อก็ได้กินแล้วล่ะ งานดอกก็มานะคะ ดอกไม้ น้องชาติเป็นผู้จัดการนะคะ ส่วนนี่หน้าตาอย่างนี้นะผู้ช่วยแต่ฝีมือเธอดีมาก ไม่เป็นไรหัวใจเดี๋ยวพี่ทำเอง ดูหน้าผู้จัดการ
ได้อย่าลืมอย่าลืม
ป้าดาวก็มือเดียวกัน โบทเดียวกันอยู่บ่
โว้ย
คนละโบทจังเลยเนาะ
จับตัวเดียวกัน
มีหลายงานเกินค่ะ
โบทเดียวกันกับจับศพโอ้ยกันรับงานเดียวกันเท่านั้นละ
พนักงานอาหารก็มาส่วนก่อยพนักงานกินค่ะกินเรียบ จับโรดบ่มีไว้ว่าดอก
นี่คือไทยใช่ไหม
นี่คือเชฟฝรั่งนะคะ หน้าตาเชฟฝรั่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะปอเปี๊ยะพับใส่กันแล้วก็ม้วนม้วนนะคะวิธีการม้วน ส่วนน้ำเชฟไทยเป็นยังไงคะเบิ้ง
ไทยเชฟเรา
คุณใช้อะไรเป็นมาตรฐาน
ไอมั่วเลยไอมั่วเลยค่ะ
ฉันรู้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่
ไอมั่ว
นี่คือเชฟฝรั่งนะคะ
เชฟฝรั่งค่ะ
มันจะคนละใหญ่ใหญ่ยาวยาวเล็กเล็กมันคนละไซส์กันนะคะ
ทุ่มเราไปทุ่ม 45
เราใกล้แล้วเราใกล้แล้วนะคะ โอ้
เอา
นี่คือดอกไม้นะคะ ที่เราจะมาจัดเป็นพวงหรีดค่ะสำหรับงานคุณตา ทั้งหมดนี่ก็คือ 8,000 โคนนะคะ 8,000 โคน สวยงาม นี่คือดอกอะไร
ป้าป้าป้ายกหน้าต่างขึ้นมา
ยกหน้าต่างขึ้น
เราต้องการความสว่างนี่การหอมตองนะป้ามกกำลัง inner อยู่ inner ต้องมาค่ะป้ามก inner ต้องมา
ตัดอะไรไหม
พลี่ออกขี้ออกเงียออกเงียออกตีออกคักๆค่ะ อยากให้สวยเราต้องตีจัด
ใส่ลายผดปะ
นี่ก็งาน art อีกคนนะคะ คุณจะทำอะไรคะน้องหมีคะ
ขโมยดอกไม้
ขโมยดอกไม้นะคะ คนที่โดนนะคะโดนอะไรนะคะโดนสไปวันเกิดค่ะป้าไปทางโน้นเลย เปิดประตูให้ด้วย
เปรี้ยวอย่างเธอต้องรสสตรอเบอรี่
ป้าคือการช็อปนะคะ หลังจากเรามาถึงนะคะ มันก็เป็นรูปเป็นร่างนะคะ
เย็นเล่นหลายไปสามขวด
ไม่สามขวด
กุลสตรีนะคะ
โอ้ยท่านั่งเมสูนี่
เอา
อีกแล้ว
โอ้ไอ้เนี่ยนางบอกว่านางจะคุย
มั่นใจ
นางจะพูดตอนที่
งานเราต้องละเอียดนะคะ
เพจเขาจะจัดคิวให้แต่ลูกชายบอกว่าแม่
ที่จะไปทำขา
แม่ฉันบอกว่า
ต่อขายาว
จะเข้าไปคุยจะเข้าไปคุยแล้วตอนงานเลี้ยง แกคงจะ
ฟังฮอกับฮอก็ต้องใส่นะคะ
โอเคแนวไหนที่ลุง
แกถามมาว่าเธอเป็นยังไงบ้าง
ละล่างถ้วยเรียบร้อย
บอกแสนแตก
ใช่เพราะเจ้ายังไม่ไปเจอ target ที่แบบว่าเขากล้าจ่าย
ใช่ไหม
ใช่
แต่หนูถ้าอย่างของชาติเขาก็กล้าจ่ายเพราะว่าเขาเป็นอันนี้คือคนไม่มีประโยชน์นะคะ ไม่ได้ทำนะคะ สร้างภาพนะคะชี้หน้าเลยประจานเลยนะคะ คนสร้างภาพนะคะ
ฉันลงแรง
ใจทุกอย่าง
เป็นหยัง
ลูกฉันกดซื้อเกม
เธอบล็อกไว้เนาะ
โลดีนะฉันมีตังค์ในบัญชี
วันนี้เสร็จเร็วค่ะ
ตื่นเช้ามามันบอกว่ามาม่าคันเยเฉิบหลบล็อกฉันบอกโอเคได้แต่เธอดูมันหยดไปนิด
สามคนนะคะลุยกัน
ฉันก็เลยเช็คอีเมล
พวกนี้ของใครอ่ะ ของแฟนป้าดาวหรือว่าอะไร
เป็นป้าดาวต้องทำอีกอันเป็นช่ออันนั้นทำเป็นช่อ
นี่คือสิ่งสำคัญที่เราเคยอยู่ร่วมกัน
ซื้อดอกไม้เป็น ผมซื้อดอกไม้เป็น
ฝ่ายครัวเรือนนะคะ ส่วนนี้ฉันเป็นผู้จัดการ นี่คือแม่ครัว
ไม่ใช่ชื่ออะไรนะ
สองสามอัน
อ่า
Amazing ของบ้านได้ไงของ
ทำงานให้ไวทำงานให้ไว อย่าพูดมาก อย่าพูดมาก นี่คือมือฝีมือนะคะ เสียบไก่สเต็กกันสองคน
ยอดอยู่นี่น้ำเชื้อ
เพื่อนเล่นหรือไง
ยอดอยู่นี่น้ำเชื้อ สองสาม
แล้วดอกไม้มันเหลือเยอะมาก
กรุณานั่งเอาพุงด้วย นั่งเอาพุงด้วย
มึงก็เอาไปใช้ดิ
โอ๊ยไม่ได้เป็นคนเข้าไป
เก็บเร็วๆนางซิม เดี๋ยวงานจะไม่เสร็จ เอาผ้ากันเก็บดีๆ เก็บดีๆอย่าผ้ากันเหยียบน้ำเด้อ ก็ตามด้วยแซนด์วิชนะคะ อาหาร
ไม่อย่างคะ
พรุ่งนี้
ตั้งแต่มายังไม่ได้ทำอะไร
แซนด์วิช แผนกดอกไม้
จากที่
นี่คือช่อสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ น้องชาติ
โอ้อีกนั่นยังไม่ติดไม่ใช่เหรอข้างนอก
สองค่ะที่ติด
อ๋อหมายถึงติดชื่ออย่างเดียวติดโบนะคะ ติดโบ
ไปแล้ว
ฝั่งทางโน้นก็นอนสบาย
เออ พิจารณาแล้วนะจับบ่คือแล้ว นี่เขาลง
ช่อนี้ก็สวย
ดีมากน้องนี้
ฝั่งทางโน้นทำกับข้าวอะไรคะ
ไข่เจียว
กุ๊กยังมาทันจบอยู่วะจบท้ายตบท้ายด้วยไข่เจียวใครจะกินไข่เจียว
เจียวชะอม
ค่ะนี่ล่ะน้ำจิตน้ำใจของคนไทยในนอร์เวย์ค่ะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ เราคนไทยก็ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันค่ะ อย่างดอกไม้นี่ถ้าเราไปซื้อที่ร้านค้าใช่ไหมคะ เราก็จะบอกได้ว่าราคาเยอะมากแพงมากค่ะ แต่ทีนี้เราสามารถได้ราคาส่งค่ะ เพราะว่า น้องชาติค่ะ เขารู้จักกับเจ้าของร้าน แล้วก็เอามาจัดกันเองค่ะทำให้งานดอกไม้ งานอาหารเราก็ ทำกันเองอีกเช่นเคยค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ การร่วมด้วยช่วยกันงานก็ออกมาดีเสมอค่ะ นี่คือความอบอุ่นค่ะ ไม่ใช่แต่ที่ไทยนะคะ ที่นอร์เวย์ก็มีค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังสู้ๆในวัน ข้างหน้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what's